กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในรายการใหม่ของช่องนั่นก็คือรายการ Midnight Talk ค่ะ รายการนี้นะคะจะมาทุกคืนเวลาเที่ยงคืนค่ะ เป็นรายการพอดแคสต์นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรดี
อืม เออ
ก็ไม่รู้
เราจะมาพูดเรื่องรักแรกกันไหมคะ
เอาเป็น
เรื่องรักแรกของเราในสมัยตอนประถมตอนเด็กๆ
ได
เออได้
้
ในเรื่องของรักแรกของเรานะคะ
ได้
รักแรกเนี่ยก็แบบทุกคนก็น่าจะเคยมีกันหมดแหละเนาะ รักแรกอย่างเช่นแบบ เอ้ยรักเพื่อนในห้องเดียวกัน รักเพื่อนต่างห้องอย่างเงี้ย เรื่องปกติ ดิฉันก็เคยนะคะ ดิฉันก็เคยมีรักแรกเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าก็เกือบจะได้เป็นแฟนกันแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นกันค่ะ นะคะ ตอนนั้นเราก็จะตกลงกันว่าจะเป็น แต่สุดท้ายก็ เปลี่ยนใจค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ อ่า แล้วมีใครเคยบ้างไหมคะ นอกจากดิฉัน
เออเคยเคยครับ
เออ ใช่แบบ
อ่ะคุณเจพูดเลยค่ะ
อ่าใครใคร
พี่เจก่อน
ก็ เอารักวัยประถมเหรอครับ
ใช่จ้า รักวัยประถมค่ะ
ก็ ก็คือ ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ติดติดเกมมากๆเลย ก็คือแบบ เนี่ยเคยคิดว่าเอ๊ะเราติดเกมขนาดนี้คง ไม่ไม่มีใครอยากคบกับเราหรอก จนวันหนึ่งผมได้ไปเจอเกมเกมหนึ่งมาครับ ผมก็ได้เล่นเกมนั้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ได้รู้จักกับ พี่คนหนึ่ง ชื่อชื่อยูครับ แล้วจากนั้นก็ คุยคุยกันแบบจะบอกว่าคุยสนุกมาก แล้วมันก็มีวันหนึ่งที่ ไม่เขินอะ แล้วพี่เขาก็ขอเป็นแฟนใช่ครับ ตั้งแต่ป .หก จนตอนนี้ม .สี่ แล้วครับก็ยังอยู่ด้วยกัน
โอ
รักนะจุ๊บ้
โอ้ย
เป็นความรักที่
แท็กพี่ยูมาดู
อยู่กันมาห้าหกปีแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับประมาณสามสี่ปีได้แล้ว
โอ้สามสี่ปีเลยเหรอ
ยังรักกันเหมือนเดิม
เฮ้ย รักกันไปแบบ
ใช่
ยังสิบสิบปีได้เลยนะเนี่ย เอาจริงๆอ่ะ อันนี้คือรักแท้เลย รักแท้หายากมากโลกนี้ และมาอะไรตอนนี้เนี่ย โอ๊ย ข้อความ คนจะอัดคลิป คุณโมเมล่ะคะ มีไหมเอ่ย
ดิฉันก็มีตอนอะ ตอนกำลังจะขึ้นปห้าเอ้ยตอนปห้านั่นแหละกำลังจะขึ้นปหก ก็นั่นแหละ เล่นเกมเล่นเกมเหมือนกันเป็นเกม เกมนี้แหละใช่ก็เล่นเกมตอนแรกก็แบบจะเข้าไปคุยเล่นๆเป็นพี่น้องกันก็เอาไปเอามาคบกันคบกันแบบคบไปเรื่อยๆมันก็แบบสถานะมันก็แย่ลงไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันมันก็แย่ลงแล้วก็เลิกกันแล้วเกลียดคำบอกเลิกมากค่ะ พี่ขอโทษนะ
สรุปก็คือ
นี่นี่คำคำคำบอกเลิกดิฉันค่ะพี่ขอโทษนะพี่ไม่ค่อยมีเวลาไม่พี่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยเราเลิกกันเถอะพี่พี่แบบพี่อยากให้น้องไปเจอคนที่ดีกว่านี้ What the
เป็นความรักที่แป๊บๆก็ นั่นแหละค่ะ
เลิกกัน
นะคะ อ่า อือหือ หดหู่มาก หดหู่ เอ้ย อัดอยู่ไหมเนี่ยดูก่อน อัดอยู่ โอเค ต่อต่อต่อ สี่นาทีเอง อ่ะ นะคะ ส่วนเรื่องละครหรรษาซีซั่นสามของเราขอแจ้งในที่นี้เลยนะคะว่า ขอยุติการลงสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขี้เกียจตัดค่ะ มาตัดรายการ Midnight Talk ก่อน พอตัด Midnight Talk เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมาทำละครต่อนะคะ
ไหนไหนไหนเราก็จัดกิจกรรมแบบว่าคุยกันแล้วเรามาคุยเรื่องผีไหมครับ
ผีเหรอคะโอ้
โอ้ยอะไร
เฮ้ย ผี
ใช่
เหรอ
นี่มีประสบอือฮึ
อ๋อ มีประสบ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่องนี้ได้ไหมคะทุกคน
ดิฉันคือประจำเลยค่ะ ต้องพูดดีไหมเนี่ย ต้องตอมใจพูดไหม เพราะว่านี่มันก็สี่ทุ่มแล้ว
ไม่เอาอะ
เอาเลยครับผมชอบเรื่องผีๆเวลานี้
เดี๋ยวเจ๊จะเล่าก่อนเลยนะคะ
ไม่เอา
ประสบการณ์ของดิเจ๊
ได้
อีเจ๊เจอยันบ้านยันโรงเรียนเลยค่ะ เป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วนะคะ เจ๊ เจ๊เป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว คือไปไหนมาไหนก็มักจะเจอทุกที่นะคะ จะยกตัวอย่าง เอ้ย งั้นจะ <laughs> ไม่ได้ยกตัวอย่างสิ ยกมาเรื่องนึงละกัน คือตอนนั้นไปงานฤดูหนาวนะคะ เมื่อปีที่แล้ว งานฤดูหนาวที่ค่ะ ตอนนั้นคือไปหาที่จอดรถกันใช่ไหม แล้วตอนนั้นมันคือทางเข้าอ่ะ เข้าไปในงานอ่ะ มันไงมันติดกับวัดใช่ไหม ทีเนี้ยมันติดกับวัด อีฉันน่ะ เหลือกมองไม่เห็นในโบสถ์อ่ะ ในโบสถ์ไม่ก็กุฏิอ่ะ ไม่ก็เจดีย์อ่ะ คือฉันเห็นเป็นแบบเหมือนผู้หญิงชุดขาววิ่งผ่านไปค่ะ เป็นผู้หญิงชุดขาวดิฉันเห็นชัดเจนเลยอ่ะ เป็นผู้หญิง คือแบบไปเร็วมาก แป๊บๆก็ไปแล้ว คือพอดิฉันเห็นปุ๊บดิฉันไม่กล้ามองเลย ไม่กล้ามองเลย แล้วคือพอเข้ามาในงานก็แบบเออโล่งอกมาหน่อย พอกลับมาตาดิฉันนะมันกลับไปจ้องที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละค่ะ แล้วเหมือนมีเงาคนแบบมองกันตึมอ่ะ มัน มันแบบมองกันตึมอ่ะ หลายคนอ่ะ มีใครมีประสบการณ์อะไรอีกไหมคะ
มีมีครับมีครับ
คุณโมเม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตค่ะนะคะ คุณโมเมเงียบไปแล้วค่ะ คุณโมเมเงียบไปแล้วนะคะ
หยุดค่ะหยุดหยุด เราฟังนะคะแต่เราไม่เคยเจอเรากลัว
อ๋อ แสดงว่าคน คนเนี้ยไม่มีเซนส์ ถ้าไม่เจออะไม่มีเซนส์ อ่ะ ของคุณเจค่ะ ว่ามา
มาครับ ก็มันจะมีวันหนึ่งนะครับ เป็นวันก่อนที่จะสอบ สอบ เอ่อ เขาเรียกสอบอะไรนะ กลางภาค แล้วคือผมติดกับรุ่นพี่คนหนึ่งอยู่
อือฮึ
ม. ห้า ก็ตอนนั้นไปส่งงานอยู่อาคาร ห้า ซึ่งเป็นอาคารสังคม มันจะมีอยู่ สี่ ชั้น ชั้น สาม กับชั้น สี่ เนี่ย มันจะเป็นชั้นที่ไม่ค่อยมีอาจารย์หรือครูอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยจะมี แบบ ยังไงอะ ไฟมันเสีย แล้วก็มืดแถมรกด้วย
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหม ทีเนี้ยครูเขาก็แบบไม่ตอบแชตใช่ไหมว่า
อือฮึ
เออ เนี่ยไปส่งชั้นนู้นชั้นนี้นะ ซึ่งห้องประจำของครูที่จะไปส่งงานเนี่ยอยู่ชั้น สี่ ทีนี้เราเนี่ยได้ทักใน LINE ใช่ไหมว่า เนี่ยครูอยู่ไหนคะ จะไปส่งงาน ครูไม่ตอบ ก็เลยขึ้นไปกัน สอง คนกับรุ่นพี่ชั้น สี่ ทีเนี้ยไม่เจอครู ก็ลงมาชั้น สาม เอางานส่งไว้ในโต๊ะ ห้อง เอ่อ เขาเรียกว่าห้องอะไรนะ ห้อง ห้องที่ครูเขามักจะอยู่กันน่ะครับ เวลาที่ไม่ได้สอนนักเรียน ก็พากันส่งงาน
ห้องพักครูห้องหมวด อย่างเงี้ย ห้องหมวด
ก็ส่งงาน ทีเนี้ยจังหวะจะลงจากชั้น สาม เสียงจากชั้น สี่ อะครับ เป็นเสียงเก้าอี้ลากแบบเหมือน ก <coughs> ขออภัยครับ เหมือนเสียงเก้าอี้ล้ม หรือว่ามีคนลาก ลากโต๊ะอะครับ
ดังไหมคะ
ใช่ ดังครับ ดังลั่นเลย แล้วคือในอาคารน่ะ ในอาคาร ห้า อาคารสังคม คือไม่มีใครอยู่เลย มีแค่
คุณกับรุ่นพี่
เรา สอง คน
ก็มีสองคนที่อยู่แล้วคือเสียงเก้าอี้คือลากเอง เอ้ย กรณีแบบ
ใช่ครับ
กรณีนี้เดียวกับกรณีดิฉันเลยค่ะ อุ๊ยขนลุกเลยอะ
ใช่ไหมครับ
เราแบบขนลุกเลย คือดิฉันก็เจอเหมือนกันนะคะ คือตอนนั้นมันดิฉันไปชั้นสี่ไปกับเพื่อน แล้วคือชั้นสี่เป็นตึกที่แบบยังไงอะเก่าที่สุดแล้วอะที่ไปกันอะเป็นตึกที่สร้างมานานเนิ่นนานอย่างยิ่ง ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะคะ คือตึกเนี้ยมีคนคอตอตอด้วยค่ะ แล้วก็พอคอตอค่ะ แล้วคือมันจะมีจุดหนึ่งตรงฮอลเวย์อ่ะ มันจะเป็นทาง มันจะเป็นทางแบบเลี้ยวไปดาดฟ้าใช่ไหม แล้วทีเนี้ยดิฉันเหลือบไปมองเห็นเหมือนมีคนจะเง้อมองอ่ะ เป็นผู้ชายอ่ะ เงาดำๆ ดิฉันเห็นแล้วคือแบบ คือไม่กล้าไปสบตามองอ่ะ ดิฉันก็บอกเพื่อนว่า มีใครอยู่ตรงนั้นไหม มันมีคนมองอยู่อ่ะ เพื่อนดิฉันเป็นคนที่แบบว่าไม่มีเซนส์ไม่มีเซนส์อยู่แล้วใช่ไหม ดิฉันก็พาเพื่อนกับ <laughs> เพื่อนก็พาดิฉันไปดู เพื่อนดิฉันก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรนะ หลอนไปเองหรือเปล่า เพื่อนฉันก็บอกงี้ แต่ครูสังคมอะที่อยู่บนชั้นสี่อะ อยู่คนเดียว บนตึกนั้นอะ คือแบบดิฉันก็ เม้าท์มอยกับเขา เขาก็แบบยังไง เขาก็เจอเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เรื่องของวันที่เรียนพิเศษตอนสองทุ่มเมื่อสองอาทิตย์ก่อนดิฉันก็เจอค่ะ เป็น เงาแบบคนยืนแบบยืนพิงอ่ะ ยืนพิงระเบียงอ่ะ ตรงอาคารอีกอาคารหนึ่งอ่ะ เป็นอาคาร ตรงข้ามจากอาคารที่ดิฉันเรียนอยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นอาคารของน้องมหนึ่งทั้งหมดเลย คือดิฉันมองเห็นตรงชั้นสี่ ชั้นสี่ยังมีคนใช้นะ ไอ้ชั้นนั้นน่ะ คือเด็กใช้กันเต็มเลย เพราะว่าห้องมหนึ่งเยอะมาก แล้วตรง อาคารดิฉันน่ะ คือ ยังไงรู้ไหม ตอนนั้นดิฉันกำลัง เล่นโทรศัพท์อยู่ในคาบสังคม ครูก็ กำลังพูดไปใช่ไหม ดิฉันก็ฟังไปนะคะ แล้วก็ เล่นโทรศัพท์ไปนะคะ แล้วตอนนั้นดิฉันนั่งอยู่กับครูเขาใช่ไหม แล้วดิฉันนั่งเหลือกตาไปมองอ่ะ เป็นเงาแบบผู้หญิงอ่ะ ยืนพิงอยู่ เป็นเงาผู้หญิงแบบยังไงอ่ะ ไม่เห็นหน้าเพราะว่าผมบังหน้าด้วย ดิฉันก็ ยังไงอ่ะ จะบอกครูใช่ไหม แต่ว่าไม่อยากขัดครูไง ไม่กล้าขัด เพราะว่ากลัวมันจะเสียมารยาท เพราะว่าเขาสอนอยู่ไง รอจนหมดคาบอ่ะ พอหมดคาบไปใช่ปะ ดิฉันก็ คุยกับครูว่า เออ ครูขา ตรงฝั่งตรงข้าม เมื่อกี้นี้เห็นเหมือนมีคนยืนพิงอยู่อะ แล้วครูก็บอกว่า จริงเหรอ เธอเห็นจริงเหรอ ครูก็บอกว่า เอ้ย ดิฉัน เอ้ย ดิฉันสิ ดิฉันก็ บอกไปว่า เห็นจริงๆค่ะ เห็นจริงๆเลย เต็มสองตาเป็นผู้หญิง ครูบอกว่า เธอน่ะมีเซนส์ เธอมองเห็น ใช่ ดิฉันมองเห็นค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องของตอนที่ดิฉันเนี่ย
โอ้
อ้าว คุณโมเมเป็นไรคะ ร้องโอ๊ยอะไรคะ
เสร็จแล้วปลุกด้วยนะคะปิดหูแล้วจบเราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ่ะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผีผีอ่ะ ดิฉันนอนคนเดียวนะทุกคน
เอาเหรอ
มามามาเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องมา
เอ้ยดิฉันขอเล่า
ดิฉัน
เล่าอันนี้ให้จบก่อน อ่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ดิฉันตอนนั้นคือเดินไปกับเพื่อนเล่นๆอยู่ใช่ไหม แล้วห้องวิทย์มันมีสามห้องใช่ไหม ห้องวิทย์ ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สองอ่ะดิฉันไม่เห็น แต่ห้องที่สามอ่ะเป็นห้องที่แอร์ไม่ ไม่เย็นอ่ะ ครูเขาไม่ใช้กัน แต่นานๆทีอ่ะจะได้ใช้ แล้วดิฉันเหลือกตาไปเห็นคนวิ่งผ่านอ่ะ เป็นผู้หญิงอีกแล้วชุดขาว นั่นแหละค่ะ แต่ว่ายังมีหลายเรื่องเลยนะที่ดิฉันเจอที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านด้วย แต่ว่าที่บ้านน่ะน้อยครั้งที่จะได้เจอ อ่ะ เรื่องต่อไปค่ะ เอาเรื่องขำๆ
ขำขำ
เรื่องยังไงดี
มีอะไรให้ทำ
เอาเรื่องแบบตำนานเก่าๆของสมัยตอนประถมมาเล่ากันค่ะ
ตำนานได้
เอาเรื่องแบบน่าอายที่สุดเลยตอนประถม
เลย น่าอายที่สุดใช่
เรามีสามเรื่อง
อ่ะว่ามาเลยค่ะ
ก็คืออ่าตอนปสามแล้วกันแอบชอบรุ่นพี่ปหกชอบเขาแบบปลื้มปลื้มแบบกรี๊ดเห็นเห็นแล้วก็กรี๊ดแบบให้แบบจ้างน้องปสองไปขอเบอร์พี่ปสาม <chuckles> นั่นแหละไปเอ้ยไปบอกขอเบอร์พี่ปหกนั่นแหละไปแบบเฮ้ยน้องพี่ขอเบอร์พี่พี่ขอเบอร์เขาหน่อยแบบพี่จ้างไปขอเบอร์หน่อยก็คือได้มาแล้วได้มาแล้วคือซีกทิ้ง
โอ้ my god
งงมากได้มาแล้วฉีกทิ้งได้แบบอุ๊ยกูจะเอามาทำไมวะเอ้ยดิฉันจะมาทำไมวะเอามาแล้วก็ฉีกทิ้งก็คือเสียเงินเกือบหกสิบบาทฟรี
โอ้ my god ฉีกหน้าเลย
เนื้อแบบ ฉีกแบบ
อืม
ฟิว
เหวอเลยอ่ะคุณเหวอเลยอ่ะถ้าเป็นดิฉันดิฉันคือเหวอเลยอ่ะต่อค่ะ
โยนทิ้ง แย่มากแล้วคือดิฉันดิฉันก็วีนวีนปิ๊บแต่แบบฮะฉีกเบอร์ทิ้งคือแบบนั่นแหละแล้วก็แบบเราก็แบบเอ้ยฉีกก็ฉีกไปเถอะแล้วเราก็ไปส่องเขาไปส่องเขาเหมือนแบบมีครั้งหนึ่งเขาเขาให้แบบแบบพี่ปสี่มาแบบอุ้ยอยากอยากไปคุยแต่เราก็แบบไม่ไปเล่นตัวแบบไม่ไปไม่ไปหนูแบบหนูไม่ไปค่ะแล้วก็แบบมันก็ปิดเทอมอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้เจอแล้วเขาก็แบบเรียนปีสุดท้ายด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ
โรงเรียนเรามีแค่แบบปอนุบาลหนึ่งถึงปหกอืมแล้วแบบเขาไปมันก็แบบไม่รู้ว่าจะไปเศร้าใครก็เลยแบบเออลืมแต่ก็แบบยังเห็นนะยังยังเห็นแบบยังเห็นหน้าเขามาเล่นแถวแถวบ้านอยู่แต่ก็แบบมันมันไม่ได้รู้สึกเหมือนตอนนั้นแล้วอะมันรู้สึกเฉยๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเมื่อปีที่แล้ว
อ่าว่ามาเลยค่ะเรื่องเมื่อปีที่แล้ว
คือ เนี่ย ใช่มันก็เป็นแบบทั้งในโรงเรียนแล้วนอกโรงเรียนแอบชอบเหมือนกันแอบชอบพี่ข้างบ้านแล้วก็แบบเอาไปกรี๊ดที่โรงเรียนเอาไปตบเพื่อนโป๊ะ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 ตีเพื่อนตีแล้วแบบก็โดนล้ออะไรเงี้ยโดนล้อแอบเห็นเขาก็กรี๊ดเป็นโรคเป็นโรคเห็นผู้ชายหล่อแล้วกรี๊ดนะคะทุกคนคือแบบรักเขาอะอยากได้เฟซเขาอยากได้เบอร์เขาก็แบบให้เพื่อนไปเพื่อนก็ไม่ไปจนมีวันหนึ่งเราเราแบบทนไม่ได้เราไปเองคือคือแบบนั่นแหละคือแบบไปขอเขาแล้วเขาก็บอกว่าขอโทษนะคะพี่มีแฟนแล้ว
โอ้โห ใจสลาย
เฮ้ยแล้วเรามีอีกเรื่องหนึ่งเป็นแอบชอบเหมือนกัน
อ่ะ ว่ามาเลยค่ะ
เรื่องเรื่องเมื่อตอนมีนา มีนาปีที่แล้วอ่ะ คือก็ก็เป็นแอบชอบเป็นแอบชอบแบบ พี่ของแฟนเพื่อนใช่แอบชอบพี่ของแฟนเพื่อนก็คือแอบชอบเขาก็คือเขาอายุแบบสิบแปดแล้วอะปาเข้าไปสิบแปดแล้วอะ <laughs> นั่นแหละแอบชอบเขาแบบเห็นเขาก็กรี๊ดแบบกรี๊ดอีกแล้วชอบเหมือนกันแล้วก็กรี๊ดแล้วแบบเราชอบทำตัวเด๋อๆต่อหน้าผู้ชายที่ชอบอะทำตัวเด๋อๆแล้วเขาก็ขำแล้วเขาก็ไปพูดอะแบบแล้วเขาก็ไปพูดกับเพื่อนแล้วขำคืออันนี้ตลกมากไหมตลกแบบมันน่าอายมากเลยนะที่เราแบบโดนคนที่เราชอบเอาไปขำกับเพื่อนอีกกลุ่มนึงแล้วเป็นผู้หญิงอะเฮ้ย
เกินไป
ดิฉันไม่โอเค
เกินไปนะคะเนี่ย อ่ะ มาในดูในกรณีของดิฉัน
ดิฉัน
ดิฉันก็โดนแบบนี้เหมือนกัน ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือดิฉันแต่งหน้าใช่ไหม แล้วก็คือดิฉันจะไปเจอพวกกลุ่มพวกผู้ชายอ่ะ รำคาญมาก มานับถือฉันว่ามาพุทธพระสังพระอะไรเนี่ย พวกมสาม รำคาญ รำคาญอยากจะด่ามาก ดิฉันก็มองบนใส่ เจออย่างเงี้ยทุกวันเลยอ่ะ จะเป็นพระเจ้าเป็นพระคุณพระคุณเจ้าตอนไหนก่อน เออ รำคาญ ถ้าเพื่อนฉันอยู่ด้วยนะหลังมือลงเรียบร้อยแล้ว ฉันก็ลงได้นะ แต่ไม่อยากลงตอนนั้นน่ะ ไม่อยากลงไม่อยากมีเรื่อง อ่ามาต่อเลย แล้วก็ ตอนนั้นคือดิฉันก็แต่งหน้าใช่ไหม ดิฉันก็มักจะถูกแบบพวกผู้ชายล้อใช่ไหมว่า เอ้ยลิเก ลิง เอ้ยแต่ดิฉันก็เหมือนลิงนะคะ <laughs> แต่งหน้าไปมันก็มันก็บางทีมันก็คล้ายๆบ้าง เพราะว่าบางทีเพื่อนฉันก็แกล้งบ้างไม่แกล้งบ้างนะคะ อ่ะต่อเลยเนาะ ดิฉันยอมรับหมดเลย คือผู้แบบพอเจอพวกมันทักใช่ไหม พวกมันก็จะมักเอาแบบ เอาเรื่องดิฉันนะไปพูดในทางที่แบบเสื่อมเสียทำให้ฉันแบบเสื่อมโทรมอ่ะ พอหลังจากที่มันเอาเรื่องฉันไปเสื่อมเสีย เอ้ยไปพูดในทางที่เสื่อมเสียเสร็จปุ๊บ มันก็เห็นดิฉันใช่ไหม มันก็จะเอาเพื่อนมันมาใช่ไหม แล้วก็มันบังคับ แล้วมันก็ล็อกตัวดิฉันให้ดิฉันจูบ แล้วสภาพคือ เละขอบายค่ะ เอะเอะเอะไม่ใช่สเปคฉันค่ะ สเปคฉันหญิงหรือชายก็ได้ แต่ขอให้มันดีๆกว่านี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ตอนนั้นคือมหนึ่งใช่ไหม ดิฉันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แล้วดิฉันน่ะทำท่าแปลกๆใช่ไหม เป็นท่าแบบ เฮ้ย อะไรอะ นั่นแหละ เต้นรถแห่อย่างนั้นใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพวกนั้นนะมันมาเห็น แล้วมันบอกว่า เอ้ย ทำไม ทำไมดิ แล้วมันก็เรียกเพื่อนมา พอมันเพื่อนมาเสร็จปุ๊บ มันก็เรียกมาเรื่อยๆ เรียกมาเรื่อยๆ แล้วมันก็ มันบังคับให้ฉันทำใส่ แล้วมันล็อกตัวดิฉัน ดิฉันแบบวิ่งออกมาเลยอะ แบบ เออ อย่างน้อยมันก็หนีออกมาได้ คือน่ารำคาญมาก นั่นแหละ ก็นั่นแหละค่ะ กรณีนี้ก็กรณีกรณีเดียวกันเลยค่ะ นะคะ
อ๋อพี่เจมีไหม
มี มีครับ
อ่ะ เล่ามาเลยค่ะเรื่องที่น่าอาย
ก็คือตอน ม.ต้น ใช่ไหม เราเป็นประธานนักเรียน ทีเนี้ย ตอนเลิกเรียนอะ มันก็จะมีพูดหน้าเสาธงเหมือนกัน แล้วพอเราพูดเสร็จปุ๊บ มันเป็นตอนที่ฝนตกถนนมันก็ลื่น แล้ว คือแบบ
คุณเจขำ
เออ เราก็เดิน ตามปกตินะ อืม
อะไรอะไรนะอะไรนะนะคะเมื่อกี้นี้อะไรนะคะไม่ได้ยินพูดใหม่ค่ะ
โทษครับ อือ เอา เอา เอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
อ่ะ
ก็คือตอน ตอน ม.ต้น เนี่ย เราเป็นประธานนักเรียน
อ่ะเป็นประธาน
ใช่ไหม
อ่ะแล้ววันนั้นฝนตกถนนลื่น
ใช่ อืม ใช่ครับ ตอนเลิกเรียนถนนมันลื่นมาก เราก็เดินปกตินั่นแหละ ทีเนี้ย จ มีจังหวะหนึ่งที่เราจะวิ่ง แล้วมันก็ลื่นตรงนั้นน่ะ แล้วคนที่เขากำลังเดินกลับบ้านมันก็เยอะ แล้วแบบ ก็แบบ โอ๊ย ขายหน้ามากตอนนั้น ยิ่งเป็นประธานนักเรียนอยู่ แล้วเขาก็เอากันไปพูดว่า "เนี่ย ประธานนักเรียนลื่นตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนี้นะ" แล้วแบบ ไอ้เหี้ย
เอาไปพูด make fun อย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ตลกนะเดี๋ยวคอยดูกันอีพวกที่เอาไปพูด make fun เดี๋ยวฉันจะเอาไป make fun กลับบ้าง
เราอันเนี้ย
ถึงถึงเรา แต่ว่าเรา เราก็ขำ ๆ เหมือนกัน
แต่มันก็น่าอายใช่ไหมดิฉันก็น่าอายเหมือนกับคุณเลยค่ะทำไมดิฉันเหมือนทุกคนเลยอะในกรณีแบบแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เล่ามา กรณีดิฉันคือวันนั้นมันฝนตก แล้วดิฉันรีบมาก กระเป๋าดิฉันตกลงไปในบ่อขี้ตมค่ะ เป็นไงคะเปื้อนค่ะ เปียกด้วยค่ะ โอ้โห งานนี้คือ ตอนขึ้นมามสองเพื่อนดิฉันทักว่า อ้าว เอ๊ะจำวันนั้นได้นะที่ขึ้นรถกับพี่เธออะกระเป๋าตกใช่ไหมล่ะดิฉันก็ เออเออก็ใช่ เพื่อนก็บอกโอ้หรอ โอเค เราถามแค่นี้แหละ คือเอาง่ายคือเพื่อนมาถามเฉยๆว่าใช่เราหรือเปล่าที่ทำกระเป๋าตกวันนั้น อ่ะ ส่วนเรื่องต่อไป เรื่องที่เกลียดที่สุดนะคะ เรื่องที่เกลียดที่สุด
โอ้ย
เกลียด
เรื่องที่เกลียดที่สุดใช่ไหม
เรื่องเรื่องเรื่องไม่ใช่ร่าง เรื่อง
เรื่องเรื่องที่เรื่องที่เกลียดที่สุด
อ่ะ ว่ามาเลยค่ะ
อ่ะก็ก็ก็ถ้าเกลียดที่สุดก็แบบเป็นการแบบโดนล้ออ่ะเป็นการโดนล้อโดนบังคับอ่ะแล้วก็แบบมาจะเล่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบอ่ะหนูหนูเคยเอาเข้าไปเล่นเกมกับพี่เจครั้งหนึ่งพี่เจคงต้องรู้จัก มันชื่ออะชื่อย่อชื่อนอหนูมันแบบเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่แบบก่อนเข้าโรงเรียนอีกอะตั้งแต่ตัวเท่าลูกหมาอย่างเงี้ยคือแบบอะเอางี้ตอนเด็กใครมันจะไปรู้เรื่องอะอะแล้วมันก็ล้อบอกว่าเฮ้ยโมแอบดู
อะไรอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เพื่อนคนอื่นที่เป็นผู้ชายแล้วแบบแล้วเราโดนล้อ
เดี๋ยวเล่าเล่าใหม่ได้ไหมคะเมื่อกี้นี้เน็ตเน็ตเน็ตหายไปไหนไม่รู้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ
อะบี้
เล่าใหม่ได้ไหมคะตั้งแต่ต้น
ได้ก็คือตอน นะก็คือตอน เป็นเรื่องละเป็นเรื่องที่เกลียดที่สุดก็คือโดนล้อโดนล้อกับกับเพื่อนผู้ชายที่เคยเอาไปเข้าที่เคยเอาไปเล่นเกมกับกับพี่เจแล้วเราไปแบบเป็นแบบคู่คู่ด่าคู่เถียงกันอะอะ ใครแพ้ไม่ได้ต้องห้ามยอมกันเนี่ย คือมันตอนเด็กอะเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เท่าลูกหมาอย่างเงี้ย คือแล้วมันก็ชอบเอาไปพูดให้เพื่อนผู้ชายทุกคนในห้องได้ยินก็คือเฮ้ยไอโมมันแอบดูดูดูเราอาบน้ำด้วยว่ะเฮ้ยไอโมมันใช้โทรศัพท์บาร์บี้แล้วเพื่อนผู้ชายทุกคนก็จะแบบเฮ้ยจริงเหรอดูไอดูไอนอนหนูอาบน้ำหมออย่างเงี้ยคือคือยังไงคือดิฉันต้องโดนล้ออย่างเงี้ยคืออันนี้ไม่ตลก แล้วก็เรื่องดีๆมันมีไหมมันมีแต่มันน้อยมากมันมีแต่เรื่องที่แย่ๆอย่างเงี้ยมันชอบแบบ มันชอบโดนมันชอบบูลลี่เราอย่างเงี้ยแล้วกันเป็นคู่เป็นคู่ตีคู่ด่าอย่างเงี้ย
อืมโอเค ส่วนเรื่องที่ดิฉันเกลียดที่สุดก็เรื่องของปีนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ไม่อยากพูดแล้วกัน เสียน้ำลายค่ะ ก็เรื่องอีผู้จัดการเก่าดิฉันนั่นแหละค่ะ จบค่ะ อ่าต่อไปค่ะเรื่องของคุณเจ
เรื่องที่เกลียดที่สุดก็คือการโดนเพื่อนในกลุ่มเมินครับ ก็เวลาเราจะพูดอะไรใช่ไหมเขาก็จะเงียบสักครู่หนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนเรื่องคุยกันต่อประมาณเนี้ยไม่สนใจเรา ครับ
อืม
โอ้ก็
โอ้ ย
โอ้ยตกใจหมดเลยเอาง่ายก็คือ มองเห็นว่าเราอ่ะไม่มีตัวตน
ใช่ประมาณนั้นเลย
เฮ้ยเรามีอีกเรื่องนึงนะว่าไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนเพื่อนในกลุ่ม
เอาว่ามาเลยค่ะ
ซึ่งอ่ะอย่างนี้ละกันคือเราแบบ คือมหนึ่งนั่นแหละแล้วเราก็เริ่มแบบแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนก็ไม่ติดต่อกันอย่างเงี้ยมันแบบ ก็คือแบบอยากให้สนใจกันบ้างบางทีแบบไม่ต้องแบบ เพื่อนเก่าอ่ะเพื่อนเก่าก็อยากคุยกับเพื่อนไม่ได้อยากจะคุยกับเพื่อนใหม่มันแบบ มาคุยกับเพื่อนใหม่ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยก็แบบ โอ๊ย
ยังไงอะ เราอ่ะเดี๋ยว
เหมือนแบบ ใหม่นะแบบเราแบบ ขึ้นมหนึ่งแล้วเราก็แยกย้ายกันไปคนละโรงเรียนตอนแรกอะแบบ ตกลงกันว่าจะไปโรงเรียนเดียวกันอะ
คุณโมร้องไห้เหรอคะ เอาแล้วร้อง
แบบเหมือนเพื่อนแบบไม่ค่อยจะสนใจเราแต่เพื่อนแบบไม่สนใจเพื่อนใหม่มากกว่าทุกคนเลยอะแล้วแบบทิ้งเราไว้คนเดียวอะถ้าแบบเอาตรงๆไหมไม่น่าจะอวยพี่เจแต่แบบถ้าไม่มีพี่เจเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับใครแล้วอะ
โอ้ย อย่าร้องค่ะ อย่าร้อง อย่าร้อง อืม คือมองคุณไม่มีตัวตนอย่างนี้เหรอ แบบทิ้งคุณไป
แบบเขาแบบเราเขาเขาจะมาหาเราแค่ตอนที่เขาไม่มีเพื่อนคุยอย่างเงี้ย
มาเล่าถึงตอนที่แบบว่าเราเจอกันครั้งแรกกันไหมคะทุกคน
ได้เรื่องนี้พร้อมเล่ามาก
อ่ะ ครั้งแรกที่เราได้เจอกันเป็นไงเอ่ยคะ
ก็คือตอนนั้นเรากับคุณโมกำลังแบบกำลังเด๋อๆดาๆกันอยู่ก็คือแต่งตามอนิเมะเรื่องจูจูสึอะครับแต่งกันไปหัวเราะขำคิกคิกคักคักจากนั้นแล้วก็ได้มาเจอคุณเข้ามาแล้วก็หานักแสดงด้วยความที่ด้วยความที่เราแบบกำลังดีดๆกันนะครับแล้วก็เลยสนใจใช่ก็เลย
อืม กำลัง <tsk> ดีดดีดก็เลยโอกาส
กันถึงทุกวัน
ก็เลยได้มานะคะ
ใช่
แต่ก็เป็นบุญตามากที่ดิฉันได้ทีมงานมาเพิ่ม
ใช่
เพราะว่าแบบว่าตั้งแต่ที่ฉันอยู่กับ อ่า ทีมงานเก่าๆดิฉันมา ก็ตอนนี้ก็คือไล่ออกหมดแล้ว แต่ก็สบายมากค่ะ ได้มาเจอกับพวกคุณนะคะ ดิฉันก็ดีใจมาก เพราะว่าอยู่กับพวกคุณแล้วมันแบบมันยังดีกว่าคนเก่าอ่ะ คนเก่าแบบดูขี้วีน ดูแบบยังไงอะ อะไรไปหน่อยอะ ดูเรื่องเยอะไปหน่อย ก็เลยแบบ อันนี้ดีกว่า โอเค อ่านะคะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของการหานักแสดงนะคะ ขอแจ้งในหน้าที่นี้เลยนะคะว่า หลังมือแม่ไม้มือลงไปหมดแล้วค่ะ ลงทุกช็อตเลยค่ะ เพราะอะไรหรอ เพราะมันก็มีแบบบางส่วนที่แบบว่า คือเอาง่ายๆก็คือแบบไงเราให้อะไรไปแล้วใช่ไหม เราให้ข้อมูลส่วนตัวเราไป ทีนี้ก็คือ มันเดินหนีเราอะ ใช่ไหมคะคุณโม คือเราเราโดนมาตลอดเลยอะ ทุกแบบทุกรอบอะ เราเห็นมาแล้วหลายรอบ คือแบบสิบกว่ารอบอะที่เราโดนกันมา หลังไม้มือลงตลอด คือแบบหยิ่งมากค่ะคุณหยิ่งสุดๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็ปล่อยมันไปค่ะ อย่าไปสนใจหาคนใหม่ ไม่ใช่หมายถึงแฟนนะคะ หมายถึงนักแสดงนะคะ อ่ะต่อค่ะ บางส่วนก็แบบ ไม่แคร์ เอ้ย เดินหนีดีกว่า ไม่ไป ไม่ ไม่สมัครแล้ว บางคนบอกว่า โอ๊ย ยุ่งยากจัง ไม่สมงไม่สมัครแล้ว ก็คือ อ่า คือบางส่วนก็ไม่มีแบบ Discord หรือ ไอ จี นะคะ เขาก็ เออ ไปละ ไปละ ไม่สนละ เออ เดินหนีจากไปเลยนะคะ อ่า นะคะ ก็ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับรายการในวันนี้ เดี๋ยวจะมาแจ้งตอนท้ายของคลิปในวันนี้ก่อนนะคะ ตอนท้ายของคลิปในวันนี้ก็คือ อยากจะบอกว่า ละครเราก็พักชั่วคราวสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ส่วนในเรื่องของ Roblox หรรษา อันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยว comeback แน่รายการนี้ อีกไม่นานเจอกันแน่ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะทำไอ้นี่ด้วยนะคะ เป็นรายการ Mini World หรรษา เอาชีวิตรอดนั่นแหละ ไม่รู้ว่า Special Guest ของเราจะเป็นใครนะคะ ก็รอดูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ วู้
เอ้ย
เย้ บ๊ายบาย